มีคำถามว่า จิตเหนือสำนึกเนี่ยช่วยเราได้ทุกเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอที่ จูนจิตเหนือสำนึกเนี่ยมันจะช่วยได้ทุกเรื่อง แต่ตอนที่ผมฝึกฝนแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นกับชีวิตของผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่า เวลาที่เราเข้าใจเรื่องของจิตมากๆเข้าเนี่ยนะครับ มันจะไปสัมผัสได้ถึงสภาวะ ที่เราเรียกว่า จิตหนึ่งหรือว่าจิตหนึ่งเดียว มันอาจจะเข้าไป ในช่วงแกนกลางของความรู้สึกที่มันรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในตัวเรานั้นไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวเนี่ย มันอยู่ที่ว่าจิตของเราเนี่ยมันเข้าใจ เรื่องราวในชีวิตเนี่ยถูกต้องหรือว่าผิดพลาด มีคำพูดคำพูดหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่า ถ้าในชีวิตเรามีความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลวแม้แต่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราล้มเหลวในที่สุด ผมก็มานึกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอที่เอ้ยมันมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงค่าความเป็นไปได้ ในทางตรรกะทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ มันก็มีความไปได้หมดแหละที่มันจะเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้น แต่ในเรื่องของควอนตัมในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยเหมือนกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ มันค่อนข้างจะ fix นะแต่ถ้าเป็นเรื่องในระดับของควอนตัมเนี่ยมันมีความไปได้ทุกอย่างดังนั้น แม้แต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของคุณล้มเหลวมันก็จะล้มเหลว เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงล้มเหลวล่ะครับทั้งที่มันมีโอกาสเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่รู้นะฮะอย่างเช่นว่าคุณเป็น เจ้าของตึกและคุณมีโครงการที่จะสร้างโรงแรมแห่งหนึ่ง คุณเก่งมากในเรื่องของ financial คุณเก่งมากในเรื่องของการบริหารจัดการแต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปพลาดในเรื่องของการดูคนผิดเนี่ย คนที่ไม่ควรไว้ใจกับไว้ใจ คนที่ควรจะไว้ใจกลับไม่ไว้ใจโอ้โหพูดเรื่องนี้แล้วก็โป๊ะเทะนะฮะ คนที่มีอำนาจบุญบารมีวาสนาเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยนี่แหละครับคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เขาพลาดแล้วก็ล้มเหลวก็คือ ไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อและ <laughs> ไม่เชื่อคนที่ควรเชื่อ และทำไมเขาถึง ไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อล่ะเรื่องนี้มันก็พูดยากนะฮะหลายคนมีอำนาจวาสนาบารมีมากมายเลยแต่ก็ชีวิตล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะว่าไปไว้ใจคนที่ไม่ควรไว้ใจนี่แหละครับมันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่คนส่วนใหญ่ก็มาตกม้าตายตรงนี้นะครับดังนั้นไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจเนี่ยมันจึงโอ้โหยากมากนะครับในการที่จะปลดล็อกจากตรงนี้ได้ เอาละครับพูดถึงคำว่าปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็เข้าประเด็นเรื่องของการจูนจิตเหนือสำนึกนะสมมุติว่า เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราเป็นนักธุรกิจ แต่เรามักจะ ตกอยู่ในสภาวะที่มักจะไปเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่ออยู่บ่อยๆใครมาเตือนก็ไม่ฟังนะฮะ แล้วที่สำคัญก็ยังเชื่อหัวปักหัวปั๊มว่าเออคนนี้แหละคือคนที่ดีที่สุดเท่าที่เรามีด้วยความเชื่อนี้เวลาเขาพูดอะไรมาอาจจะไม่หวังดีประสงค์ร้ายกับเราแต่ถ้าเราเชื่อว่าเขาเจ๋งที่สุดเขาหวังดีกับเราที่สุดเนี่ยโอ้โห คนทั้งกองทัพคนทั้งโลกเนี่ยมาบอกคุณนะถ้าคุณปักใจเชื่อไปแบบนั้นแล้วคุณไม่มีทางเลยนะฮะดังนั้น ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะฮะหลายคนที่แต่งงานมีครอบครัวไปเนี่ย ก็ คนอื่นก็จะบอกว่าเอ้ยอย่าแต่งเลยคนนั้นคนนี้มันมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่น่าไว้วางใจ ซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมเหล่านั้นน่ะนะทั้งชายหนุ่มหญิงสาวที่เลือกคู่ครองเนี่ยก็มักจะเห็นตำตานะแต่เขาก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนแปลงได้เดี๋ยวมันพัฒนาขึ้นได้หรือว่าตัวเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนนี้ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดมันเป็นความเข้าใจผิดที่ว่า มนุษย์คนใดก็ตามถ้าเขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาไม่พร้อมที่จะประสบความสำเร็จต่อให้เจอคุณครูเก่งแค่ไหนโค้ชเก่งแค่ไหน คนรักที่ รักเขามากแค่ไหนก็ตามเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเพราะเขาไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง นี่แหละครับมันเป็นเหตุผลว่าถ้าเราไม่เข้าใจสัจธรรมหรือความเป็นจริงในชีวิตเนี่ย มันจะเกิดความเข้าใจผิด มันจะเกิดความรู้สึกที่ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไรประมาณนี้นะครับ และความรู้สึกนี้เนี่ยมันแก้ได้ด้วยการนำจิตของเราเนี่ยเข้าสู่วิธีการจูนกับจิตเหนือสำนึกนะฮะถามว่าในเมื่อคนทั้งโลกมาพูดว่าคนนี้ไม่น่าไว้วางใจแต่คุณก็ยังไว้วางใจผมว่าอาการก็โคม่าแล้วล่ะ แล้วถามว่าถ้าไม่จูนจิตเหนือสำนึกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ต้องถูกคนคนนั้นหลอกไปเรื่อยๆอกหักไปเรื่อยๆช้ำใจไปเรื่อยๆล้มเหลวในธุรกิจการงานไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่ามันจะเรื่อยๆไปถึงเมื่อไหร่แต่มันจะมีวันหนึ่งวินาทีหนึ่งที่เราจะต้องคิดได้สิว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ เออเราไม่ควรที่จะอยู่กับคนแบบนี้นะ อันนี้บางคนเนี่ยอยู่กับคนรักอยู่กับอะไรที่มันไม่โอเคจนมันตายเลยนะ ก็ไม่สามารถที่จะ ลืมหรือว่าหักห้ามใจที่จะไปจากเขาได้เห็นไหมครับว่าไอ้จิตที่มันเข้าใจผิดนี่มันแก้ยากนะฮะแต่ถ้า เรารู้ว่ามันมีวิธีการที่เรียกว่าการจูนจิตเหนือสำนึกและมันสามารถที่จะ เออทำให้จิตเราปลดล็อกคำว่าปลดล็อกก็คือหลุดจากความเชื่อที่ทำให้เราลำบาก หลุดจากความเชื่อที่เราต้องไปเชื่อคนที่ไม่จริงใจกับเรา หลุดจากความเชื่อที่ยิ่งทำเราก็ยิ่งทุกข์ ซึ่ง ตามปกติแล้วเราจะต้องทุกข์ไปเรื่อยๆแบบโงหัวไม่ขึ้นจนกว่าเราจะคิดได้ซึ่งชีวิตนี้มันคงไม่พอแต่การจูนจิตเนี่ย เอ่อ มันก็ทำให้เราอยู่ๆก็เกิดสภาวะเข้าใจว่าเออจริงๆเราไม่ควรใช้ชีวิตแบบนั้นนะแต่พอเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ต้องกลับไปทำนะฮะ กลับไป ใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ อย่างผมเนี่ยผมก็ตั้งใจที่จะทำคลิปที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจูนจิตเหนือสำนึก ให้ได้ครบ ยี่สิบเอ็ด ตอนเพราะมันมีเหตุผลที่ผมต้องทำมันมีสิ่งที่ผมรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นกระบวนการที่จะทำให้ องค์กรที่ทำให้ชีวิตและการงานของผมมันก้าวหน้าผมก็ไม่มี ข้อแม้เงื่อนไขที่จะไม่ทำในเมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งนี้ทำแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จยิ่งทำทุกวันพูดทุกวันมันก็ยิ่งจะรู้สึก confirm ในใจนะครับเมื่อก่อนผมอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีคนมาฟังจะมีคนกดไม่ชอบใจหรือเปล่าแต่ตอนที่ผมรู้สึกว่า เออผมยิ่งพูดผมก็ยิ่งมันผมก็ยิ่งมีความสุขและผมก็ยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นและความเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันทำให้ผมก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่ดีงามและประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะฮะผมก็รู้สึกว่าเออถ้าสิ่งนี้มันทำแล้วดีทำแล้วมันโอเคทำแล้วมีความสุขทำแล้วผมประสบความสำเร็จเร็วขึ้นเออทำไมเราจะต้องไปไปแคร์คนอื่นมากมายล่ะทำไมเราจะต้องไปแคร์คนที่อาจจะเอ่ออะไรล่ะไม่เห็นด้วยกับเราอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็มีชีวิตอยู่ด้วยตัวเราเองเนาะเวลาที่เราประสบความสำเร็จมันก็เป็นตัวเราเองคนอื่นก็ไม่เคยมา ดูดำดูดีหรือว่าเห็นอกเห็นใจเราในตอนที่เราลำบากนะดังนั้นเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ได้เราก็มีความสุขที่จะทำแต่ถามว่าเออกว่าที่เราจะมีความสุขที่จะทำอะไรในแบบนี้มันผ่านการย้ำคิดย้ำทำมันผ่านช่วงเวลาลำบากในการที่จะตัดสินใจทำเยอะไหมก็เยอะเหมือนกันนะฮะเพราะว่านี่แหละมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จความสำเร็จมันต้องมีเวลาเวลาที่จะฟูมฟักเวลาที่จะทำความเข้าใจและเวลาที่จะให้ละเอียดกับรายละเอียดที่เราจะต้องมองให้เห็นนะดังนั้นการจูนจิตเหนือสำนึกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ รัดสั้นมากๆเลยถ้าไม่อยากทุกข์จนโงหัวไม่ขึ้นแล้วก็ต้องเจ็บช้ำน้ำใจไปเรื่อยๆจนมองไม่เห็นทางออกผมว่าการจูนจิตเหนือสำนึกนี่แหละครับอย่างน้อยมันทำให้เราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้รวดเร็วที่สุดครับและพบกันใหม่นะครับผมโค้ชโจ้ภัคพงษ์ตาตะนันผมเป็นโค้ชและผู้ช่วยอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ระดับโลก ผู้ค้นพบศาสตร์ จูนจิตเหนือสำนึกหนึ่งเดียวในโลกและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ